ได้เกิดเหตุแผ่นดินไหวในพื้นที่ตำบลเวียงเหนืออำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนติดต่อกันถึง 13 ครั้งค่ะ ครั้งแรกเกิดขึ้นเมื่อวันที่ 19 มกราคมเมื่อเวลา 21:05 น.วัดแรงสั่นสะเทือนได้ขนาด 2.8 ลึกลงไป 4 กิโลเมตร และต่อมาไม่กี่นาทีก็ได้เกิดเหตุแผ่นดินไหวในบริเวณจุดเดียวกันขนาด 1.9 2.2 1.9 3.2 1.8 3.4 ลึก 1 กิโลเมตร จากนั้นกลางดึกวันที่ 20 มกราคมเวลาเที่ยงคืน 8 นาทีนะคะได้เกิดเหตุแผ่นดินไหวขึ้นบริเวณพื้นที่ตำบลเวียงเหนืออีกนะคะแรงสั่นสะเทือนขนาด 3.3 ลึก 1 กิโลเมตรและขนาด 2.7 2.9 1.7 2.2 2.9 ลึก 1 กิโลเมตรตามลำดับค่ะ โดยสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดแม่ฮ่องสอนได้ทำการตรวจสอบในเบื้องต้นและแจ้งเตือนประชาชนสามารถรับรู้ถึงแรงสั่นสะเทือนแต่ยังไม่มีรายงานความเสียหายขณะนี้ได้สั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องในอำเภอปายตรวจสอบและสำรวจว่า ได้รับความเสียหายอะไรหรือไม่ค่ะ